คุณก็แค่หลอกใช้ฉันเพื่อตัวเองจะได้ไม่ถูกจับได้ว่ากำลังทำอะไรลับหลังอยู่
คุณ
ฉันรู้ค่ะว่าฉันไม่มีสิทธิ์ไปวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคุณแต่ฉันอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยถ้าเกิดว่าคุณกับคุณเมย์ยังรักกันอยู่คุณก็ควรทำมันให้ถูกต้อง ทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับคุณชยุทธเขาเลยนะคะ
นี่คุณพูดจบหรือยัง
ฉันขอโทษนะคะที่ทำให้คุณไม่พอใจ ฉันก็ไม่อยากถูกหลอกใช้เหมือนกัน ฉันพูดจบละ
แต่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย คุณพูดอยู่คนเดียว แล้วคุณก็จะไปเนี่ยนะ
แล้วคุณจะพูดอะไรอีกล่ะคะ จะยกเรื่องโบนัสเรื่องค่าจ้างให้ฉันยอมเล่นละครกับคุณต่อไปงั้นเหรอ ฉันทำไม่ได้
แล้วถ้าผมบอกว่า ไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดล่ะ รูปแค่นี้ มันตัดสินผมกับเมย์ได้แล้วเหรอ แล้วความยุติธรรมที่คุณถามหาให้พี่ชยุทธเนี่ย ช่วยมีให้คนอื่นด้วย
แล้วคุณจะให้คนอื่นเข้าใจคุณยังไงล่ะคะ
คนอื่นจะเข้าใจยังไงผมไม่รู้ แต่คุณต้องเข้าใจผมก่อน ในฐานะที่เราเป็นคนรักกัน ถึงจะแค่หลอกๆก็เถอะ